สวัสดีพี่น้องปองปาย FC แฟนคลับแฟนหมอลำช่องตองอูรำเพลิน Official ค่ะ อยู่กับลูกสะใภ้กับแม่ย่าพี่น้องคันลูกสะใภ้กับแม่ย่ามาพ้อกันกะ มีแนวมาฝากกันมีแนวคิดฮอดเนาะ
จ้า จ้ามีแนวกินฮอดละลูกมานี่เร็วๆแม่มีแนวมาฝากในลูกทั้งไงทั้งเงาทั้งดำทั้งขาวทั้งใหญ่ที่สุดเลยมาฝากลูกไผ่เร็ว
อีหยังทั้งใหญ่ทั้งยาวทั้งดำทั้งขาว
ทั้งใหญ่ทั้งดำทั้งขาว
อีหยัง
ข้าวหลาม
<laughs>
เร็วนอนหยังกระดอกกระเดียนอนซับหัวแรงนอนหยังมันสิออกลูกค่ะ เอ๊ะ
เอาของแต่มาฮอดคือกันตัวพักผ่อนแหม
มาเร็วๆเนี่ยแม่ยามีแนวมาฝากนี่เห็นบ่นี่
นี่บ่
เออนี่น่ะ
ดีบ่ทั้งใหญ่ทั้งยาวทั้งขาวทั้งดำ
ทั้งไงทั้งเงาทั้งขาวทั้งดำ
คนยาเอิ้น คนเรียนหาเบิดไอ้ชัยจังหวัดชัยภูมินี่บ่ได้ซ้ำนี่ติโทรหาก็บ่รับ
ได้สักนี่ โอ้ยแม่ยากับบ่มี
เอาก็สิเข้าใจตัวโทรศัพท์แม่ย่าแหม
แต่โทรศัพท์แม่ยาเป็นยังไงกับแทนที่เข้าใจเนาะ
เออ
มันรับยาก
มาแล้วเว้านั่นเว้านี่โลดคนนอน
โอ้ก็สินอนหยังกระดอกกระเดียได้นอนซับหัวแรง
กำลังนอนอยู่ ก็นึกว่าสิไป พักบ้านตองอูโทรหาก็บ่รับไปไสมาไสคนนำหาอยู่ว่าซั่น
บ่ บ่ได้ โทรหาอยู่ซั่นบ่ นึกว่าบ่คิดฮอดแม่ยา แม่ยาซื้อมาฝากแม่นบ่นี่
ซื้อมาเอามาอันนี้เต
เออนี่ล่ะ
เอามา
เอามาหยังตั้งหัน
ที่เอาซ้ำไหน
มาจิ้มแขวจีบังน้อยปานนั้น
มันก็ได้ซ้ำนี่แหละลูก เบิดไอ้เบิดอันนั้น
เจ็บเอว
มีซ้ำนี่ล่ะ
เด้งแห้งหลายเมื่อคืนนี่
เดาแห้งบ่
เมื่อยเตยล้าเกือบ2 ชั่วโมงเนาะ
2 ชั่วโมงครึ่งอย่าว่าเกือบต่อ2ชั่วโมง
มื้อคืนนี้
บ่
มื้อคืนนี่เดียวมื้อคืนเดียวเบิ่งหน้า
ครึ่ง
จนเจ็บบีแข้งเนาะ
ตั้งแต่ตี 4 จนว่าฮอด6 โมง
เดี๋ยวเบิ่งหน้าไผแต่ละคนมื้อคืนเนี่ยข่อยก็บ่
เจ็บบีแข้งแหม
เอาเร็ว
ขอบคุณครับ
โอ้
เอาลูกไผ่อีหยังคือว่าครับ
จ้า สวัสดีจ้าตัว
เบิ่งบอกประชาชน
ขอบคุณค่ะ
ว่าจะอีกสะอ้อยได้ไปหารอหาอันนั้น
แม่ยาบ่ได้ไปรอ
ผู้นึงเอาน้ำหาอยู่
โอ้ยจะเราก็ว่า
นึกว่าเป็นอะไรกับรถแก้เก็บ
นึกว่า
คือหน้าบูดใช่ไหมยาได้เดี๋ยวนี้
เมื่อยก็ยังว่าอยู่นอน ขี่รถบัสได้บ่ได้ขี่รถไอ้ VIP
รถหยังโอ้ยรถบัส
อัน นึกว่าไปเป็นอันนั้นผู้เก็บอันนั้น คำหมากคำพูอยู่ศาลเจ้าแล้ว
อยู่ศาลเจ้า เก็บสาเก็บเบิ่ง เขี่ยเบิ่งขี้ธูปเบิ่งขี้อันนั้น
เห็นแม่ยาหิวกระเป๋า
เบิ่งแต่งหน้าเนี่ยว่าไม่เซิงบั้งไฟ
เจ้าว่าเจ้า
เยสซัมแต่งหน้าบางงามนะเมื่อคืนนี้เมื่อคืนมันจืด
เออแต่งหน้าบ่งาม
ถือกไฟหลายๆแล้วมันแง้งแล้ว
ก็ว่ามัน
มันจืด
บ่แม่นว่าเขาเจ้ามาเซิงบั้งไฟหรือมาท่องสารพันยาบ่ว่า
เอาลูกไผ่ลูกไผ่ก็บอกไปแต่งให้แม่ยาเนาะ
ลูกไผ
แล้วว่าโลดระวังบ่เป็นห่วงเรา
เรื่องตัวเป็นห่วงก็ซ้อมเบิ่งอยู่หั่นล่ะเอาก็มีลูกไผ่
ลูกไผ่ไหม
ไผ่ใหม่เบิ่งให้อยู่หั่นเด้แยงอยู่หั่นเด้
อยู่ใส่ มีคนเดียวนี่ล่ะมีแต่รถสุคนนี่ล่ะมี
อืม
อย่ามาเว้าอย่ามาว่า
คนเดียวนี่ล่ะ แม่ยาบ่ตายใจดอกแม่ยามีคนเดียว
อืม
เดี๋ยวลูก
อย่าเด้อ จะอย่าคิดมีบ่ดี
เออ อ่ะเออ
สิฆ่าแม่ซะบ่
ตู้ข่อย
เออ เออ
จะมาปวดตู้ข่อย เจ้าระวังเด้อ
เออ ข่อยเป็นคนเริ่มแรกเด้อติ ลูกไผ่นั่นติ
เป็นลูกไผ่กก ลูกไผ่เข้า ลูกไผ่เหงาเจ้านี่นี่
ข่อยนั่นเอิ้นมานอนในห้องนี้นะ ข่อยถือว่าอยากได้เป็นลูกไผ่เด้อติ อย่าให้เป็นแม่ย่าเด้อติ แต่กี้ฮอดบ่ฮู้จักซ้ำว่าลูกชายหล่อปานนี้แม่นบ่
แม่น
สินอนอีกแล้วบัดนี้
บอกว่าจะนอนสับหัวแลง
นอนสับหัวแลง
สับก็บ่เป็นหยังดอก บ่มีมดลูก บ่มีมดลูกตัว เมื่อยก็ยังว่า
ผู้ใดสิบ่เมื่อย
ไปอาบน้ำมาเมื่อกี้นี่ออก
ไปเฮ็ดหยังอยู่ซั่นน่ะ มาฮอดนอน
ยายสาม ลูกไผ่ไม่เมื่อยจังซี่ คันนอกมาจังซี่เฮ็ดจังใด
ข่อยก็สิเคลียร์ลงพุ่นล่ะ
ข่อยจะเคลียร์ไปกันแน่
มาโลดกับแม่ย่าน่ะ ไผสิเก่งกว่ากัน ไผกับแม่ย่าน่ะ
เดี๋ยวถามลูกไผ่ เดี๋ยวถามลูกไผ่ก่อน สมมุติว่ายายสามแล้ว ข้าวแล้วบ่กินเด้ แล้วว่าแล้วลดความอ้วน บัดนี้สมมุติว่าเรานอก ลูกไผ่สิเฮ็ดแบบใด
ทิชชู่จ้ะ
เฮ็ดแบบใด
เอาทิชชู่มา
เออ
หยิบไปนี่
เออ
เอาทิชชู่ห่อแล้วก็หยิบ
หยิบ
ขี้ลงพุ่นเหงาไผ่พุ่น สุมมันนี่
โอ้ เบิ่งแม่ย่ากับลูกไผ่ ไผสิเอาไผลงก่อนกัน มาฮอดจักโมง
อุ้ย พี่น้องกัดกันบางหันหนึ่งมาถามกันดีแล้ว
ประมาณบ่าย 2 นี่ล่ะ ประมาณบ่าย 2 นี่ล่ะ
ดีตัวตลอดปลอดภัยติแม่
เนาะ ดีตัวตลอดปลอดภัย
ไปเถอะ มีคนขับให้ขี่เนาะ นอนรถนอนอย่างเดียวเนาะ นอนก็นอนอยู่จังซี่แหละ ขดอยู่จังซี่แหละ ตา ขากล้วยก็อยู่จังซี่ ขากล้วยก็อยู่จังซี่เนาะ
เอา
เหยียดแข้งก็บ่ได้เนาะ มีคนนอนอยู่ข้าง
แล้ว ข้าง แล้วนี่มันเต็มเบิดอยู่บ่ สุบ่อยู่บ่
แล้วก็บ่ คนละบ่หั่นล่ะ
คนละบ่อยู่บ่ คัน
กับฝั่งนั้นเขาก็นอนเหยียดขามาเนาะ
เอาก็ยัง
ต้อง
เอาบ่ได้บ่
สมมุติว่าแม่ย่ากับลูกไผ่นอนนำกัน เหยียดขา เหยียดขาหากัน หนูสิเฮ็ดจังใด
โอ้ คือจะบ่กล้าเหยียดดอก ย่าน ย่าน
ย่านหยัง
ได้ขดอยู่จังซี่นะ โอ้ อันที่เหยียดไปจังซี่
เหยียดไป
มันก็สิอันนั้นแม่ย่าโพด
ขาก็สิสวกหน้าแม่ย่า
แม่น ก็จะหาว่าลูกไผ่บ่มีมารยาทอีกนะ
เออ
นักกาย
โลด
แม่ย่านอนบ่ได้
โลด ฉันฮู้แล้วว่า
ล้นเบาะ
ฉันฮู้แล้ว
นอนบ่ได้
ฉันฮู้แล้วว่า ถ้าสมมุติว่ายายสำลาวนอก มึงสิเอาใส่หยัง กับ
นี่แหละกระเป๋านี่แหละ พอดีเลยนี่ หมดเลยนี่ พูดถิ่มลงบึงมันแพง
มันใส่แม่ย่าบ่ได้ดอก
ยังสิบ่ได้ อันจะได้สาม
ปาด
เบิ่ง
โคตรได้ข่าว
นั่งอยู่ข้างสันมันบ่ อันจมได้บัดนี้ บัดนั้นบอกว่าฮักนาง ฮักนางฮอดกลางทางสิมาจับนางแลกคู่ บัดไปไปก็จะกับยูกิ ยูกิเปิดโต ก็แบบเอาแต่ยูกิไปเปิดโตว่าซั่น
บ่ล่ะ
ยูโรที่บ่ไปเปิด
ยูโร
ก็ยูโรก็ฮักคือเก่านะ
ยูโรก็ใส่หลายแซ่บหลายเด้
เออ ชูรสใส่หลายแซ่บหลาย
ยูโร
ฮักคนเดียว
ถ้าไปแล้วพูดนั่งรถเก๋ง
เออ
น้อยจึงสิ
โอ้ยบ่ล่ะ
อีหากอยมันกะเลียง
เออ มันคือกะเลียง
เป็นตุ๊กตาหน้ารถพุ้นเด้อ คันบ่มีแก่ก็บ่ฮอดบ้านเด้อนั่น
คัน
ย่างไก่ครับ
เออ
อุ้ย แต่ตะปูเรือใบบ้าน
<laughs>
จิคอต่อขาเพิ่น เพิ่นลงอยู่
ปาด
ถ้าอดบ่ได้ อดบ่ได้เด้อ เวลาเต้นแล้ว โอ๊ย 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 ผลักวิญญาณลงบันไดตกไป
ผลักไป ลุกขึ้นได้ใส่ลูกไผ่
อุบัติเหตุจ้า เป็นอุบัติเหตุ
บ่ ปฏิเหตุเลยล่ะ ลูกไผ่
มีแฮงลูกที่บอก
มี
นางร้าน
โน หนูต้องเข้าใจ สมมุติว่านางเป็นอีหยังนี่ นางสิว่าลูกไผ่รับผิดชอบ เพราะว่าเธอต้องเป็นผู้บงการ
มันไม่มี มันไม่มีพยานไง
แม่น ว่าจังไหน ที่เพิ่นบอกว่าจ้างให้ลูกไผ่ดูแลแม่ย่า ต้อง
เพิ่น เขาเจ้าก็สิคิดเลยล่ะ สมมุติเขาเจ้าบ่จ้างแล้ว เพราะว่าแม่ย่าบ่
รับปาก
กับลูกไผ่แล้ว
เออ
เพิ่นจ้างให้มื้อเดียว จ้างเบิ่งเจ้าว่าเจ้าสิไปมื้อใดซั่นดอก
สิไปไส
เอ้า
เพิ่นจ้างให้ดูแลแม่ย่า
เจ้าสิบ่ฤดูกาลนี้ หรือเจ้าสิไปขายถ่านเร็วๆ นี่บ่ ตอนใด ลงคุกตอนใด ส่วนสูง
เขาละ
ลูกไผ่สะบ่
เขาละหมู
มันจะได้กินบ่เนาะ
จะได้ จะบ่ได้ จะยากนี่ อันนั้นของมันแถมพอดี
แต่ของลูกไผ่ก็ใหญ่กว่าข้าวหลาม
แม่ เจ้าของลูกไผ่เนี่ยก็ใหญ่กว่าของข้าวหลามน่ะนี่
เบิดเมือง
เบิ่งเบิ่ง
นี่มันก็มี
สิว่าสู่ฟัง ซื้อข้าวหลามมาหลายๆ บั้ง บ่แม่นให้ลูกไผ่บอกเดียว นอกนั้นลูกไผ่หลายอยู่ข้างล่าง สามบอก สี่บอก
ก็จะไปให้เบิด อืม เพิ่น
โอ้ย ก็บ่อยมากกะแกะให้ลูกไผ่คนแรก
เอาเขียวคมๆ นะกัดให้แน่นี่ เขียวคมๆ นะกัดให้แน่
เอามาบอกขึ้นแนวกินอันนั้นเถอะ
โอ้ ข้าวหลามให้มาใส่แม่ย่านี่กันเขียวแค่นี้เนาะ
แม่ฟังดีๆ เขาว่าเจ้าแข้วคมคือแนวกินอันนั้นเด้อ
คือหมา
อุ๊ย
กัดอันนี้ก็จิเขาดีว่า
มาเว้าแม่ย่าเป็นคือหมานี่เว้าโลด ลูกไผ่บ่คูณ ศูนย์เด้อ
อีลูกไผ่บ่คูณ
อีลูกไผ่บ่คูณ บ่สมกินฮอด ละมือมาฮอดปั๊บ
กินฮอดพะนะ
เบิ่ง
จนค่ำมับ
อันป้าเฮาไปชุมแพไปซื้อข้าวหลามมาฝากลูกไผ่แล้วว่าอยู่เดโลด
ว่า
เออไปซื้อข้าวหลามมาฝากลูกไผ่ซื่อๆนี่
ว่าจันเจ้าซื้อไปหยังหลายแต่ยายสามข่อยสิซื้อไปฝากลูกไผ่ข่อยนำซั่นดอก
เอาเจ้าเคยเขาบอกเดียวบัดนี้
ก็บอกเดี๋ยวก็มีหลายอัน
ลูกไผ่
ลูกไผ่หลายคนมีคนเดียว
เอา
ก็ไปฝากน้องฝากหลายคน
โอ้ย
นะ
พอเป็นแต่เขาเอากระดาษทิชชู่
โอ้ยเอากระดาษทิชชู่ที่ข่อยข่อยก็สิหยิบมันกินคือกันล่ะข่อยก็สิเอาสิหยิบมันหยิบแล้วก็หยิบลากก็ซิดลงกอไผ่นี่
เออ
คือกันนั่นล่ะ
โอ้ยเมื่อยมาฮอดก็ได้ไฟกันโลดแม่ย่ากับลูกไผ่
เสียนั่น
คนที่สิอันนี้ติ
มาแล้วกัดโลดสิมันกัดได้กัดดี
ห้องคือบ่อันเป็นลูกไผ่ห้องคือบ่เมียนบ่หยังแน่
จักมันคานอน
เอาอันนั้นถ้าไปอยู่นำแม่ย่าสินั่น
มีแต่แม่ย่าสิเมียน
สิบ่แม่นแม่ย่าติลุกนึ่งข้าวให้กิน
แม่นจังได๋ก็แม่ย่าแต่ป่านนั้น
ก็แม่ย่าตัวเนาะ
มันก็ยังว่าข่อยมีนาฬิกาปุ๊บมันยังบอก
นอนนำลูกชายบ่ได้นอนนำย่าเนาะ
เออนอนนำลูกนอนนำลูกชายบ่ได้นอนนำย่า
เออย่าอยากเฮ็ดกินก็เฮ็ดติล่ะอยากกินหยังก็เฮ็ดติล่ะ
บ่ได้กินปิงจะได้กินเกิบ
กินฮอดเกิบบัดนี้
เอาลำเลียงเนาะลำเลียง เออ
เกือบเกือบดาวเทียมตั้งดาวผู้ใดต้อง200-300
เออมาโดด
อยากกินปิ่งเขาก็ล้ำแล้วเนาะ
แม่นอยากกินเกือบอยู่เรื่องกินจากในรถ
ลูกไผ่ก็เครียดลูกไผ่หลายโพด
แกงขี้เหล็กแต่แกงในรถจะเคยกินบ่
เรายัดใส่ปากลูกไผ่
เจ้าเลย
เปิดเบิ่งในเด้อข้าวหลามนั่นใส่มันบ่บ่แม่นเราให้กินแต่บังมัน ลูก
ใส่หยังเบิ่งดู
ลูกของลูกไผ่อีหลีวะ
ล็อกของบ่เด้มาเคาะประตู
ล็อกตัวล็อกตลอดเลยยังคนล็อกปวด
ผู้ใดมาเอาเคาะอีกก็ผู้ใด
เขาก็ล็อกตลอด
บ่ เจ้าต้องพิจารณาแล้วเด้อเพราะว่าเคาะหลายเที่ยแล้วเขาบ่เปิดเจ้าสิได้นอนนอกเพราะว่าเขานำโตเจ้าบ่หา
จะได้ของเจ้าก็จะไปยื่นหน้าห้องคนใดจะเขียน
เพราะว่าบ่
ทำไม
เพราะว่า
เธอไปหมดแล้ว
เพราะว่าบ่กลับมาห้องอย่างเดียว
บ่กลับมาห้องจักเทื่อ
เห็นแต่ที่นอนบ่กับควงคีนตา
ที่นอนก็จะพุ่นแล้วนอนใบลงหมดแล้ว
โอ้
โอ้ยเขาก็หาคือเก่าหั่นล่ะเว้าลูกไผ่ก็ได้เออเขาก็ถามหาเพิ่นก็บ่เห็นก็เห็นแม่แล้วย่างดิแม่แล้วย่างมาราธอนเนาะ
มาราธอนมาทายย้ำมาไหนมา นวดให้แม่ได้ลูกนวดให้แม่ได้ลูกแม่เจ็บขาเจ็บปีแข้งเจ็บเข่า
ใส่ลูกไผ่แล้วเนาะมีลูกไผ่คนเดียวเนาะจะให้ไปใส่ไว้เนาะ
บัดนี้เราก็สิใช้ตลอดเพราะว่าเราได้ยานวดมาแล้ว
ได้ยานวดมาแล้ว
เรียกมาให้
ผู้ใดเอาให้
ต้องอูเอาให้
พอต้องใบสะดอก
โอ้พ่อต้องใบ
เออแล้วซื้อมาแต่ใส่บนแล้วว่านวดดีๆหอมๆแล้วว่า
พ่อน้องให้เมื่อวานนี่ขวดหนึ่งหรือว่าพอดีเดียวมานวด
แล้วแบ่งไว้ขวดหนึงไว้แต่นั้นอันไว้ให้แม่ให้อีแม่เวลาเราวินหัววินหยังเรา
ไปสอบมาให้เราได้ล่ะ เราก็ได้
อืม
แต่เพิ่นเห็นสภาพนั่นล่ะพระเจ้าเพิ่นก็เลยเป็นห่วง
สภาพแบบไหน
สภาพแบบใด
ภาพแบบนี้ล่ะนี่
ปะโถ
มันเป็นเห็ดเอ็ด ผึ่งเฒ่าล้วน
เพิงเฒ่าจังซี่ก็ยังมีคนฮักคนแพงเด้
โอ้ย
อ
แกงเขาก็บ่กล้าตรวจเด้อ เห็ดผึ่งเฒ่าหั่น
ดูถูกไม่ยาก
ไอ้เห็ด
เนาะ
อย่าว่า
เห็ดพ่อเฒ่าๆจังได๋ก็สิเคลียร์ออก
เขากินดอกเฒ่าแล้วก้อนดอกนุ่มน่ะ เขาไปกินดอกนุ่มน่ะ
ถ้าเก็บไปรวมหมู่
เขาบ่กิน
ถ้าเก็บไปรวมหมู่ก็สิโอ้ย
เออ
เฮ็ดให้ราคามันตก
มันบ่ตกเด้อค่ะ ราคาเห็ดเฒ่านี่บ่ตกเลย บ่ตกอันดับเลยเห็ดเฒ่า
เออ เอาให้ถามแน่
ไม่ยกขึ้นก็จะเปื่อยเล่มเละเลยแก
ให้ถามเนี่ยทั้งสองคน เวลาบ่อยู่นำกันบัดคิดฮอดกัน เวลามาหากันพวกเจ้าคืออันนั้นอันนี้กัน
เอาก็สั่นสิว่าคอนเทนต์ที่แม่ย่ากับลูกไผ่เนาะลิ้นกับฟันเนาะ
บ่
คันบ่เห็นเฮาก็ถามหาเฮาเนี่ย คิดฮอดเฮาจะไปไสมา
เขาบ่ได้ถามหาเจ้า เขาถามหาลูกชายเจ้า เขาเห็นแล้ว
บ่
ลูกชายเจ้าน่ะหล่อ
เบิ่งในไอ้นั่นอยู่
เบิ่งหยัง
เบิ่งในคลิป
ลีอาจเข้าไปเบิ่ง
น้องต้าที่รักข่อย
อัน คันสมมุติว่า อันบ่ได้เป็นลูกไผ่ เป็นน้ำเป็นตอนบ่ได้ คันสิเอาลูกไผ่อื่นเป็นจั่งใดก็
โอ้ย ถ้าได้ย่านี่บ่รับเป็นแฟนเด้
ก็บัดนี้เฮาสิลำเลียงใหม่บัดนี้
ถ้านาได้ย่าน่ะบ่รับ
เบิ่ง สิว่าฟัง คันสมมุติว่าแม่ย่ารับบ่ได้ เฮาลำเลียงใหม่
แม่ย่ารับบ่ได้ ลูกไผ่เป็นกระเทยบ่
เออ แม่ย่ารับบ่ได้ ลูกไผ่เป็นกระเทย
ออกจากแม่ไป น้ำกับน้ำแม่ มันก็ได้งามคือผู้แม่
หน้าคือหยังเกาะ หน้าคือหยัง
หน้า น้ำกับน้ำแม่
เออ
ออกจากแม่
แม่
พ่อเป็นไผล่ะ
พ่อเป็นไผไม่รู้ พ่อเป็นไผไม่รู้นะ ออกมาโดยตรง น้ำแม่มันหลาย
บ่ดีหม่องใด อิหยังเกาะ
ฉันว่าบ่คือยายสำ
บ่คือ
หน้าบ่คือ
บ่คือจักแม่
หน้าไปได้พวกลุงซุมเพิ่นอยู่อันนั้นเมืองนอกพุ้นเนาะ พ่อใหญ่ อ้ายเจ้าแม่ พ่อใหญ่ที่อยู่อันนั้นดูไบเนาะ
น้อง
เออ ฮะ
มันเป็นลักลูกเขามาเลี้ยงบ่
สร้างบ่คูณแต่ละเหรอ
บ่คือกันจักเม็ดเลย
คือคนข้างบ้าน
แม่คือคนข้างบ้าน ลักลูกเขาเจ้ามาเลี้ยงบ่ เบิ่ง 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 เบิ่งก่อน
เบิ่งใหม่ในติ
เพิ่นส่งรูปให้
เพิ่นส่งรูปมาให้เบิ่งดีๆเนาะ
แม่เพิ่นส่งรูป
เพิ่นย้านเขา
แม่พะนะ
บ่แม่น เพิ่นมาอยู่นั่นน่ะนำลูกไผ่ เพิ่นเอารูปลูกชายมาออย
มาออย
มาออยให้ฮักแม่ย่า ไฟกันดีบ่พี่น้อง ม่วนบ่
เฮาแอดไปเฮาแอดเฟซไปหา
ฮะ เต้
แต่เฮาก็บ่ได้แอดไปดอก
เพราะว่าเอ๊ะ นั่น เพราะว่าแอดไปแล้วเขาบ่รับหรือเปล่า
ไม่รู้ ก็คือไม่แอด
อ๋อ
ไม่แอดสุ่มสี่สุ่มห้า เพราะไม่รู้จัก
เพราะว่าต้องอยู่ด้วยกันนานๆ ดูใจกันไปนานๆ ใช่ไหม
ใช่ ต้องคุยกันก่อน ต้องรู้จักก่อน เนี่ยในรูปมันก็ต่างหาก มันนี่คือแม่จักเม็ดนะฮะ
บ่
เห็นไหม เห็นไหมเนี่ยรูป
อ๋อ นี่บ่ คนนี้บ่
เออ เนี่ย
อ๋อ
ก็คือแม่หั่นล่ะ
คือหม่องใด
คือหม่องใด
ดะ ดะ ดะ
ใสคือหม่องใดบ่เห็นคือ
มันบ่คือ
ใสก็เปรียบเทียบ ดังเจ้ากับแม่คือจังอีหยังนี่ หายใจอย่านอนตะแคงเด้อ ตาใต้มันขนอยู่ตาขวา
มันบ่คือแม่ มันสิคือผู้ใด
เบิ่งหน้าเขาคือเกาหลี เจ้าคือจังโรฮิงญา เขาละสูงจะหลุด สูงโป่งมาเจ้าคือเตี้ยหมอตอบแล้วแม่นหลักกิโล
เตี้ยอยู่ไส เขาบ่ได้เตี้ยเด้อค่ะ
เบิ่งดูล่ะ
บ่ได้แม่ล่ะ
โอ้ย โอ้ย ฉันเมื่อย ฉันเมื่อยแม่ย่ากับลูกไผ่พี่น้อง โอ้ย เมื่อย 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 เอ็นท้องข่อยขึ้น
มันสิไปคือไผ
บ่ได้คือจักเม็ด บ่ได้
แม่ผู้งาม ลูกชายออกมากับผู้งาม เบิ่งดีๆ เบิ่งคัก
ๆ แต่ว่าอย่าว่าให้ลาว สมัยลาวเป็นสาวลาวผู้งามเด้อ แม่สามลาวงามเด้อ รูปสมัยเป็นสาวลาว
เป็นสาวเนาะ
ฮะ
บ่ได้เห็นตอนลาวเป็นสาวเนาะ
เห็นลาวเฒ่าบ่
ตอนลาวสภาพนี่ สภาพเปื่อยๆ
สภาพแบบไหน เหยียบลูกไผ่อยู่ เลี้ยงลูกไผ่บ่หิวน้ำ
สภาพจับแฮงก็บ่ได้ ย่านเนื้อเปื่อย
เอาเนี่ย
เอา
บ่เว้า
เรียกว่า
ใหญ่ยังไง
พี่น้อง อันเว้าไปเว้ามา ไปเว้ามาก็ดีกันคือเก่า ฮักกันแพงกันคือเก่า ม่วนหลาย เบิ่งแล้วก็กดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ กดติดตามช่องตองอูลำเพลิน Official แม่ย่ากับลูกไผ่ไฟกันจ้า คลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ แม่นางตองอูขอลาไปก่อน
เอา
เฮียน
เฮียน
ว่ากันใหม่พี่น้อง ว่ากันใหม่คลิปหน้า คลิปนี้แม่นางตองอูไปก่อน สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย บ๊ายบาย ลูกไผ่กับแม่ย่าอย่าไฟกันดู พี่น้องเพิ่นสิว่า บ๊ายบายค่ะ
ครับ